กราบเรียนถามพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ คือ เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ย บางคนบอกว่าต้องนั่ง กับพระอาจารย์ที่ว่ารู้จริงครูบาอาจารย์อะไรประมาณอย่างนี้ครับ อยากเรียนถามพระอาจารย์ว่า จำเป็นไหมแล้วก็ได้ยินมาอีกว่าอย่านั่งคนเดียวเพราะว่า จิตจะวิปลาสอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
เวลาฟังเขาแล้วโยมก็อย่างนี้สิไม่รับรองไม่คัดค้าน นะขอคำพระศาสดาดูหน่อยซิว่าพระศาสดาบอกอย่านั่งคนเดียวนะแล้ววิปลาสพระสูตรไหน นะ search เลยอีตปิฎกะนะ สแกนหาถ้าไม่มีพูดเอง ให้ละทิ้งคำพูดนั้นไปเสีย นะแค่นั้นเองโยมง่ายๆ ไม่มีหรอกนะ ไม่เคยได้ยิน
งั้นก็เป็นอันเข้าใจว่าพระอาจารย์ รับรองว่า นั่งคนเดียวได้เลยที่ไหนก็ได้
ศาสดา อาตมาก็รับรองไม่ได้หรอก เอาคำศาสดาไป
ต่อไปนี้พวกเราไม่ต้องกังวลแล้วคือนั่งคนเดียวได้ที่ไหนก็ได้ รับรองไม่วิปลาสแน่นอน
ผู้เจ้าย่อมให้อยู่ผู้เดียว ผู้ใดมีการรักคนด้วยหมู่เป็นที่มายินดียินดีในการรักคนด้วยหมู่มีคณะเป็นที่มายินดียินดีในคณะ จักเป็นผู้ผู้เดียวยินดียิ่งในปวิเวกถึงที่สุดนั้นเป็นฐานะที่มีไม่ได้ นะเมื่อปวิเวกทำไม่ได้เธอก็ทำให้สัมมา สมาธิเนี่ยนะเกิดขึ้นไม่ได้นะ เพราะนั้น เมื่อสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นไม่ได้นะ ละสังโยชน์ไม่ได้ จิตไม่หลุดพ้น ถึงนิพพานไม่ได้ นะ นั้นผู้เจ้าเนี่ยให้ปวิเวก นะให้อยู่ผู้เดียว หลายครั้งที่ผู้เจ้าเนี่ยไล่ภิกษุไปอยู่ผู้เดียวฟังธรรมแล้วหลีกไปอยู่ผู้เดียวไปอยู่ผู้เดียว <coughs> สรรเสริญการอยู่ผู้เดียว นะ ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวที่แท้จริงคืออะไร นะ นั้นโยมบอกโอ้โหไม่มีโอกาสอยู่ผู้เดียวเลยครอบครัวเต็มไปหมดเลยลูกหลาน ให้อย่าเอาจิตผูกติดกับอารมณ์จะเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวตรัสกับมิคชาละ บอกมิคชาละแก่ภิกษุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้นนั่นแหละความเพลินย่อมเกิดขึ้น เมื่อความเพลินมีอยู่นะสาราคะ ความพอใจอย่างแรงกล้าหรือความกำหนัดกล้าย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะการผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมี ภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง ไม่ต้องการให้อยู่อย่างมีเพื่อนสองต้องการให้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว แม้กระทั่งในจิตเลยถึงจะอยู่เกินคนก็ต้องอยู่ผู้เดียว ในจิต นะ นั้นถึงโยมจะไปอยู่ ที่แจ้งลอมฟางโคนไม้ท้องถ้ำชะเง้มผาป่าช้าป่าช้าแต่ถ้าจิตผูกติดกับอารมณ์พุทธเจ้าบอกเธออยู่อย่างมีเพื่อนสอง นะอารมณ์นั่นแหละคือเพื่อนสองของเธอตัณหานั่นแหละคือเพื่อนสองของเธอ นะ แต่อยู่ในถ้ำคิดว่าสบายแล้วเรียบร้อย นะ ฟุ้งตลอดเลยนะ แต่ถ้าเธอแม้จะอยู่เกลื่อนกล่นไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหามาเดรัจฉีสาวกของเดรัจฉีนั้นก็ตาม นะ แต่ถ้าละตัณหาได้แล้วนะละความเพลินในอารมณ์ได้แล้วก็เรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว นะ นี่เป็นอย่างนี้